สวัสดีค่ะ พยาบาลวิชาชีพวิจิตตายารังสีนะคะ เป็นพยาบาลประจำศูนย์เบาหวานและต่อมไร้ท่อ โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา วันนี้จะมาสอนวิธีการฉีดยาด้วยตนเองกันนะคะ เราต้องเช็ดผิวหนังให้สะอาดก่อนด้วย 70% แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดจากด้านในวนออกด้านนอก รอตัวแอลกอฮอล์แห้งนะคะ ผู้เป็นเบาหวานที่มีลักษณะอ้วนนะคะ ให้ตึงผิวหนัง ถ้าผู้เป็นเบาหวานมีลักษณะผอมนะคะ ให้ดึงยกขึ้นมาประมาณนี้นะคะ วิธีการปักเข็มนะคะ ให้จับปากกา 4 นิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดที่บริเวณหัวปากกา ปักตรงๆกับผิวหนังตั้งฉาก 90 องศา อย่างนี้นะคะ แล้วค่อยๆกดช้าๆนะคะ จนครบศูนย์นะคะ ก็จะไม่สามารถกดได้อีก แต่อย่าเพิ่งดึงออกนะคะ ให้ปักค้างไว้ประมาณ 30 วินาที เราสามารถนับในใจได้ 1 2 3 29 30 จากนั้นเราก็ถอนเข็มออกนะคะ ก็มาสังเกตดูที่ปลายเข็มว่ามีหยดยารั่วออกมาไหม ถ้าหากว่ามีหยดยารั่วออกมาแสดงว่าเราฉีดเร็วเกินไปนะคะ ครั้งหน้าให้ฉีดช้ากว่าเดิม แต่ถ้าหากว่าไม่มีหยดยารั่วออกมาเลยแบบนี้ ถือว่าใช้ได้นะคะ ยาทั้งหมดได้เข้าไปสู่ร่างกายเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดเข็มด้วยความระมัดระวัง ใช้ฝาครอบปากกาค่ะ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ